รูมาตอยด์
ใช่ค่ะ เริ่มเป็นแบบเหมือนอักเสบข้อดำๆอะค่ะ แต่ว่าก็เริ่มปวด
อกขึ้นเป็นผิวสีดำ
ไม่เลยค่ะ อักเสบที่ข้อนิ้วแล้วก็ปวด
ๆครับ
ใช่ค่ะ ก็เลยไปหาหมอแผนปัจจุบันก็ซักถามก็ หมอก็สรุปว่าเป็นรูมาตอยด์เป็นไขข้อรูมาตอยด์เนี่ยค่ะคือปวดมาก
อืม
คุณหมอก็จะให้ส่วนใหญ่ก็จะให้เป็นยาแก้อักเสบแก้ปวด
ปวดที่ไหนบ้างครับนิ้ว
ตอนนั้นเป็นทุกข้อค่ะ ข้อเท้า
โอ้โห
เข่าบวม คออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นหมด ต้องเจาะเลือดทุกครั้งที่ไปเนี่ยต้องเจาะเลือด คุณหมอก็จะนัดไปทุกเดือน
ครับ
พอเอายามาทาน พอเดือนที่2ไปเนี่ย พอเจาะเลือดมาก็ ตับอักเสบแบบเฉียบพลัน คือตับมีเลือดออก เอ๊ะเราก็กลัวละ เอาสเตียรอยด์มาให้เราทาน เราก็รู้จักว่ามันไม่ดีอย่างนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะไม่ดีครับ
ใช่ไหมคะ ก็ทนกินไปประมาณ3เดือน ตับก็แย่ขึ้นแย่ขึ้น ก็ทิ้งเลยอะค่ะ ยาแผนปัจจุบันนี้ก็ทิ้งเลย จะพลิกเนี่ยต้องให้ลูกมาช่วยยกพลิกอย่างเงี้ยค่ะ
งัดเอาอะฮะ
งัดค่ะ จะเอาหัวไปวางบนหมอนเนี่ยก็ไม่ได้ ต้องแบบโทษนะคะ ต้องดึงผมตัวเอง เพราะว่ามันเจ็บน้อยกว่าที่เราจะเกร็งคอค่ะ
ครับ
ต้องดึงก็ได้เห็นดาวและที่เขาว่าปวดจนเห็นดาวมันเป็นยังไง
ครับ
ก็เลยมาศึกษาดูอะค่ะ ก็ที่รู้จักบิมก็คือจากการศึกษา
ทางอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ
ใน Google เอาเองใช่
อย่างกรณีนี้เนี่ยถ้าคุณหมิงบิมต่อไปเรื่อยๆรูมาตอยด์มีโอกาสหายไหมครับ
ถ้า ก็ถ้าสภาพระบบภูมิคุ้มกันเป็นปกติใช่ไหมฮะเกิดในภาวะสมดุลมันก็จะไม่มีอาการ
ครับ อืม
ขณะนี้สภาวะมลพิษสิ่งแวดล้อมทั้งหลายมันเป็นอันตรายกับเราเรากินผักเราก็เจอยาฆ่าแมลงเราออกไปท้องถนนเราก็เจอควันรถใช่ไหมฮะทุกอย่างมันเป็นพิษทั้งนั้นที่มันไปทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราผิดไปจากปกติ
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวเองก็บิมทุกวันนะเพราะกลัวเรื่องนี้
เมื่อก่อนที่ข้อหัวแม่เท้าตอนนี้มาที่หัวเข่าแล้วครับ
ก่อนที่จะมาทานบิมเนี่ยเจ็บที่นิ้วเท้าก่อน
แล้ว
แล้วก็มาที่
หัวเข่า
หัวเข่า
ครับ
มันจะเป็นมีอาการ เจ็บขึ้นมาตอนช่วงเวลาไหน
ตอนที่เรากินของแสลงคุณหมอเจาะเลือดก่อนตอนแรกครับ
ครับ ก็บอกยูริกสูง
ก็ กรดยูริกสูง
อ่าฮะ
ก็ให้ทานยาควบคุมกรดยูริก
ครับ
ครับ แล้วก็แก้ปวดมา ที่บ้าน
อืม
ก็กินก็ ไม่ปวดก็ดีขึ้นนะ
อืม
แต่ พอ เราไปกินของแสลงอีกพอเรายาหมดเนาะ
เออ
ก็เป็นอีกอ่ะ
อ้าวก็ธรรมดาพอรู้ว่ากินอะไรแล้วปวดแล้วทำไมยังไปทานนะฮะ
ก็ตอนแรกก็เป็นสตอถั่วลิสง พอเราไปกินเหล้ากับเพื่อนกินเบียร์
เออ
ทำไมเป็นอีกอ่ะ
เอาแง ไม่ต้องบอกเลยอ่าฮะ
พอไปถามหมออีกหมอว่าเบียร์ด้วย
เอออ้าวเสร็จแล้วทำไมถึงอยากจะหายครับ
ก็นะ เราถ้าเดินไม่ได้นี่
ไม่มีความสุขแล้วล่ะ
ไม่มีความสุขแล้ว
แล้วลองทานบิม
ก็ตอนแรกก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะ
อ่าฮะ
ก็ มันเห็นแฟนเขาไปทำนะเขาไป ทำก็ไม่ค่อยเชื่อ ก็เราเป็นหวัดตอนแรกก็เป็นหวัดนอนป่วยอยู่ ก็คิดว่าคงไปซื้อยาแก้หวัดมาคงไม่แพงเท่ากับบีมทองนะมึงเนาะ
อืม
ถูกกว่าอีก
ครับ
บีมไม่ใช่ยาพาราจะแก้ตัวร้อนเราได้ยังไงอะ
อ่า
ไม่ใช่ยาลดน้ำมูกจะลดน้ำมูกเราได้ยังไงเราคิดงั้นนะ
อืม ครับ
ไม่ใช่ยาแก้ไอเรามีสามอาการตอนป่วย
ครับ
ก็แฟนก็บอกว่าเอาก็กินไปแล้วเนี่ยหนึ่งชุดอะทำไมไม่หายอะ
ครับ
ก็หายไปชั่วครู่ชั่วคราว ก็ลองไปกินน้ำที่เขาเนี่ยแหละซื้อมาเนี่ย
น้ำมังคุด
ที่ ก็อัศจรรย์นะก็แปลกอัศจรรย์ก็หาอย่างไปทำงานได้เลยอ่ะ
ครับ อืม
นี่ขอสาบานว่าพูด